สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าแม่เลี้ยงแม่ครัวเฮาเนาะ เพิ่นหลังจากเฮ็ดอาหารการกินแล้วเพิ่นก็สิยอพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ายอช่างที่เพิ่นลงมาเฮ็ดเวียก อยู่หอแจกวัดบ้านศรีสว่างใต้บ้านเฮาเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็บ่ได้มีแต่เจโบได้พี่น้อง ได้อาหารลงมามื้อนี้เนาะ กะมีทางสาวนางสาวลาวเพิ่นก็ได้ปลามาประกอบส่วนเนาะพี่น้อง เอ้า สบายดีสาวนาง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สาวนางสาวลาวเพิ่นก็ได้ปลาลงมาจักโลสาวนาง
4 โล
โอ้ เจโบเว้าผิดเนาะพี่น้อง 4 โลพี่น้อง วานนี่ก็มีบ่
วานนี้ 5 โล
วานนี้ 5 โล โอ้ย โมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกะอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องสาวนางสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นเว้าม่วนม่วน เพิ่นเว้าม่วนม่วนได้ บ่ได้คือเจโบเด้อพี่น้องเอ้ย
เจโบนี่ปากหวานปานนี้ยังสิว่า
เจโบน่ะเว้าบ่จักม่วนปานใดว่า ไปติดตามเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปซอยเชียร์ซอยดันเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง สาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง ก็คนบ้านเดียวกันกับเจโบนี่แหละเนาะ พี่น้องกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก คันเอิ้นในนามพี่น้องก็คือสาวนางเพิ่นก็เป็นเอื้อยเนาะ เป็นนามเอื้อย
คือนานลงมาแท้
เนาะ เฮาก็ลงมาเฮ็ดกิจกรรมนำกันมื้อนี้ สบายดีเด้อแม่ครัว
สบายดี
สบายดีแน่
หมดสุขุสุคน สบายดี อ้าว <laughs> พิมพ์ยังลง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
โดย
ให้พวกช่างเพิ่น
โดย หัวหน้าเพศหญิงบ้านศรีสว่างได้นี่พี่น้องเอ้ย ยิ้มเปื่อยๆ ลงมาเบิ่ง
เด้อปีใหม่เด้อ
โดย สาธุ
เก่าฮับต้อนปีใหม่ โชคดี โชคดี เบิดสุขุสุคน พบแต่สิ่งดีๆ เด้อ ปีใหม่นี่เด้อ
โดย สาธุ เจ้าก็คือกัน พาข้าวพาปลาเฮากับพี่น้อง มีลาบเป็ด แกงเป็ด ปลา ผู้ใดสิได้กินตีนเนาะนี่ เจโบมักในตีนพี่น้อง แล้วก็มีแจ่วขี้ปลาเนาะพี่น้อง ปลา จ้ำปลา เท่าพี่น้อง อาหารการกินเป็นตาแซ่บอีหลี
บ่วงเด้ เอาใส่ยายใส่แล้วฉันจะเอามา
ได้จักพาเลย สี่พา ห้าพา
เอาสิเอาส่งไปใส่ เอาไปส่ง
อุ้ย มาเห็ดเด้อโจม
เออ มาเด้อ มา
เผาเลย
เจ้าบ่ทันมานั่งย่อไปไว้
มาเด้อ สาดนะ
อันนั้น
ไปไปนั่ง
อันนั่งเอาสาดไปเขาเจ้าอีกนะ นั่งพื้นหนึ่ง
ไปย่อไปย่อไป อันบ่แม่นยายพรนะนิมนต์มาจอมาเองก็ได้
อย่าไปตีข่อยเด้อตีติบเข่าเด้อ
<laughs> ข่อยบ่ยอมรับได้ว่าข่อยเฮ็ดตกบ่ เว้าแนวนั้นเนาะป้าเนาะ
พวกอยู่เทิงยังบ่ทันลงมา นี่เอาจุ่ม ผ้าใหญ่ปะ
จงเมียนผ้านะนี่ ผ้าใหญ่น่ะจงเมียนให้เขาอัน
พออยู่บ่ แม่ครัวเฮาเด้คือบ่เอากิน ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ซุมเจ้าน้ำบ่ไหลคือบ่มีผู้แป้งให้แหน่บ่มีน้ำล้างถ้วย
อ้าวให้เขาเจ้ากินข้าว
คือบ่น้อมให้กูแน่ฮัม
ให้เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วก่อนจังแป้ง
บอกแล้วเมื่อยตะเอิ้นแล้วบ่มีผู้เฮ็ดให้เด้อนี่น่ะ
เด้นี่ค่ะมันลายผ้าย่อไป
มันจูกันโพดเนาะผ้าขาวนะเนาะ
มันบ่มีสาดเด้
คุณเด้น่ะมันยังบางพะขาวสามพาติดๆกัน
เอาส่งมา
ของเอาไปเจาะจิ้มใส่กัน
อย่าเอาจิ้มใส่กันลาย
หันเด้แจวขี้ปลาหันเด้
แล้วก็ยังผ้าหนึ่งได้เขาลุงเทียนเดี๋ยวลุงเทียนนี่บ่ได้จะเฮ็ดกินข้าวโลดเผื่อทุกท่านทีละ
ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวกินพักผ่อนกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย
เขากินอยู่พี่พะแลนเมื่อ ไป
ของสาดนะไปปูจุ่มกันแล้วมันบ่คู่กันนั่งปูห่างกัน
พี่มาอีกผ้าหนึ่งนี่
นี่ต่อกันนี่ปูต่อกันนี่
กองบ่มาพี่บ่
บ้านได้
ยาดอกบ้านเว้นมากินข้าวยาก
ไม่มา
ได้ก็ยุบไปอีกมาสิยุบไปให้อีกนะ
เนี่ยหมอแหละ
เอาข้าวลุงเขา
ข้าวใหญ่ไปกับไผกับพบพระข้าวใหญ่
บ่ได้พบหรอก
โอ้ยไอ้เงินแล้วมาสิปบปลาเขาใหญ่
อืม
มา
อ้าวกินกินกินปลาตะแซ่บแท้ๆมีทั้งก้อยปลาจ้ำปลา แกงเป็ดอ้าวสบายดีบ่าวลาวพากินพาเที่ยวพี่น้องเพิ่นก็ลงมา ซอยเฮ็ดเวียกเนาะ กินกินกิน
มา
มื้อนี้กา
ข้าวหมดข้าวหมดแล้วเฮ้ย
หลายคนพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
นั่นพอก็ได้นะ
ตอนมาทันมาโฮมกันคิดว่าบ่มีคน
มาแม่ครัวเฮาได้
อ้าว
กินกินกิน
เพิ่นบ่ได้คนหลายเนาะ
มื้อนี้ก็คนหลายเติบเนาะพี่น้อง
ไอ้สิกล้าบ้านนี่สักการ
พอบาดนี้บ่มีแล้วบ่ได้แล้วบาด
จังได๋ว่าบ่มีข่อยว่า
หูจักนั่นก็
แม่ออกบ้านคือขอเป็นแท้สิว่าได้นะ ที่แต่บ่เห็นคอแท้
แซ่บบ่แซ่บบ่มื้อนี้ อาหารการกินเฮา โอ้โดยโดยโดย พูนบ่าวตุ้งลูกเจ้าหน้าพี่น้องยกตอนบักใหญ่เลย
ตอนบักใหญ่เลยพี่น้องเต็มคำเลย
โดยกินกินกินหลายๆ สิได้มีเหือมีแห้งขึ้นเทิงพุ ขึ้นเทิงหลังคาพุ่นพี่น้องเอ้ย แม่เลี้ยงเฮาก็เสิร์ฟพี่น้องเสิร์ฟอย่างเดียว แม่ครัวเฮาได้กินอยู่บ่แม่ครัวเฮานั่น
ได้ให้รถก็ยังว่า
เฮ้อ โอ้ยตากะบาปแท้เนาะบาทนี่ อย่าให้เด้ออันเงินซื้อไอติมก็บ่มีได้
แต่ลงมาฮะก็ยิบคำเดียว
เนื้อลาบน้อยเดียวนี่นะพี่คอยอยู่
แม่ครัวเฮา นะบ่แม่ครัวเฮานี่บ่ กะบาป กินซะ
ก้น
กินซะ
ที่เฮากินอิ่ม
มาซะ คือหูใจป่ามแท้วะ
ก็เจ้ากินกับข้าวในน้ำมันก็สดกินนะ ปลาโลแล้วว่าสิกินกับข้าวบ่ฮู้ว่าปลาโลสิกินกับผักข้าวสดกินเหลืองเลย เขาสิไปกินกับข้าวมันก็สดกินเหลือง
สบายดีครับพ่อพา เปิดคลิปใหม่
มันบ่พอมันบ่มีข้าวเย็น มันบ่มีข้าวเย็นแหละมันบ่พอ มันได้สี่หัวข้าวเจ้ามา
ไม่ใช่อันไม่กระดาษเจ้าหน้าที่ไปสวยปากลูกนี่
เออ
ไม้กระด้างมันอยู่ในกระสอบ
อ้าวสบายดีพี่น้องกำลังกินแซ่บตอนนี้
สบายดี อ้าวกินละลายกินละลายสั่งเฮานี่
สบายดีสบายดีสบายดี
เอาคือพี่นี่แหละเนาะพี่เนาะ บ่ต้องอายกล้องเนาะ นี่ผ้าพ่อใหญ่บ้านสบายดีเด้อพ่อใหญ่บ้านเอ้ย
สบายดี
พ่อใหญ่บ้านเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้อง พ่อใหญ่บ้านเพิ่นกินข้าวพี่น้อง โดยแซ่บๆ มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวสามัคคี
จากเห็นเวียนงานแล้วบ่
แม่น
เที่ยงกินข้าวเนาะ
พักเที่ยงกินข้าวเนาะอิดเมื่อยเนาะ กินข้าวให้เศร้ามีเหือมีแห้งจังขึ้นใหม่
ปลาแล้วก็ ลาบเป็ด ต้มเป็ดต้มไก่
โดย
อาหารหลายพี่น้องเลย
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มากินน้ำกัน
โดย เอาแซ่บๆป้าผู้ ผัวน้อยเจล่ำก็คือสิแซ่บผู้ กินข้าวอยู่ฮ่มไม้พี่น้อง บรรยากาศดีดี
แจ่วขมๆ ก็มีได้พี่น้อง
บ่ แจ่วขมๆ ก็มีบ่ แซ่บบ่แจ่วขมน่ะ แซ่บ คือสิมักแจ่วขมเนาะ
อ่อมเขียดน้อยก็มีพี่น้อง
<laughs> อ่อมเขียดน้อยก็มีบ่
อ่อมเขียดน้อยก็มีเด้อ พะโล้วะ
ผู้ไทยตลกเลยเด้อ
เราสบายดีก็เป็นเด้อ สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังกินข้าวแซ่บเราอะ
แกงเขียดน้อยอยู่มีแต่พี่น้อง
เราเว้า เราเว้า
เราเว้าคักได้นั่นได้
มีอีหลีบ่
อันนี้เด้
บ่มีผู้ฮ้ายดอก เว้านั่นนี่แหละแฮงมัก
เมียเจ้าแล้ว ก้อยหมูแดงกินน่ะบ่
เว้าแนวนี้แหละแฮงดี เดี๋ยวมีเงินสิซื้อเป็ดมาให้กินอีกเนาะพี่เนาะ
กินแล้ว บอกว่าจอก
ผู้แม่ครัวเฮากับพี่น้อง
เอาไปสิเอาน้ำ
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี